สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษประโยคพื้นฐานที่ใช้บ่อยเจอบ่อยนะครับในชีวิตประจำวันเป็น อี พี ที่ หก แล้วจะพูดถึงเกี่ยวกับรูปร่างก็คือ appearance describing people's appearances ก็คือการบอกลักษณะบุคคลนะครับที่เรามองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นความสูงรูปร่างหน้าตานะครับลักษณะสีผิวสีผมการแต่งกายเป็นต้นนะครับส่วนประโยคและคำศัพท์จะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษมาที่ตัวอย่างประโยคคำถามกันก่อนนะครับเช่น What does she look like? What does she look like นะครับหรือว่า What does he look like? What does he look like นะครับหล่อนหรือว่าเขามีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับหล่อนเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับ การบรรยายลักษณะรูปร่างนะครับโครงสร้างดังนี้ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีประธานนะครับ he หรือว่า she นะครับหรือจะเป็น you we they ก็ได้นะครับตัวอย่างในที่นี้จะเป็น he แล้วก็ she แล้วก็ตามด้วย is บวกลักษณะรูปร่างก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างนะครับ อีกประโยคหนึ่งก็จะเป็น he she นะครับตามด้วย has บวกกับผมหรือว่าตานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ What does she look like? What does she look like? นะครับ หล่อนหน้าตาเป็นยังไง She is slim. She is slim. หล่อนเพรียวนะครับ What does he look like? What does he look like? เขาหน้าตาเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็น he นะครับเมื่อกี้เป็น she เนาะ He is handsome. He is handsome. เขาหล่อเขาเป็นคนหล่อนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยคต่อไปนะครับ My father is tall. My father is tall. พ่อของฉันสูงนะครับก็คือพ่อของฉันเนี่ยเป็นคนสูงนะครับ She is fat. She is fat. หล่อนมีรูปร่างอ้วนเป็นตัวอย่างประโยคนะครับเราจะไปพูดกับเขาที่เราไม่รู้จักไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะโกรธเอา They are handsome. They are handsome. พวกเขาหล่อ ประธานประโยคนี้ก็จะเป็น they นะครับ they ตามด้วย are นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น he she it ก็จะเป็น is นะครับ ต่อไป She has long hair. She has long hair. She has long hair. หล่อนมีผมที่ยาวนะครับ He has blue eyes. He has blue eyes. He has blue eyes. เขามีตาสีฟ้า She wears glasses. She wear glasses. หล่อนใส่แว่นตา บอกลักษณะที่เธอเนี่ยใส่แว่นตานั่นเองนะครับ คำศัพท์ลักษณะของคนมีอะไรบ้าง Appearance appearance ก็คือภาพลักษณ์นะครับ ตัวอย่างโครงสร้างก็แบบนี้เลยนะครับ I am, you are, he is แล้วก็ she is นะครับ ตัวอย่าง I am tall ฉันเป็นคนสูง You are tall คุณสูง You are beautiful คุณสวย You are pretty คุณน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็คำศัพท์ที่บอกภาพลักษณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น tall สูง old แก่นะครับ beautiful สวย pretty น่ารัก handsome หล่อนะครับ ไปดูคำศัพท์เพิ่มเติม attractive attractive หน้าตาดี good looking good looking หน้าตาดี beautiful beautiful สวย handsome handsome หล่อ เราก็สามารถที่จะนำคำศัพท์เหล่านี้ไปเติมโครงสร้างที่เราบอกมาแล้วได้เลยนะครับ tall tall สูง short short เตี้ย fat fat อ้วน thin thin ผอม slim slim เพรียวนะครับ skinny skinny ผอมแห้ง chubby chubby อวบอั่น red hair red hair red hair ผมแดง black hair black hair ผมดำ brown hair brown hair ผมน้ำตาล blonde hair blonde hair ผมบลอนด์ Short hair short hair ผมสั้น Long hair long hair ผมยาว Straight hair straight hair ผมตรง Curly hair curly hair ผมหยิก มาที่ดวงตากันบ้างนะครับ Gray eyes gray eyes ตาสีเทา Green eyes green eyes ตาสีเขียว Blue eyes blue eyes ตาสีฟ้า Brown eyes brown eyes ตาสีน้ำตาล Personal characteristics personal characteristics ลักษณะส่วนบุคคลนะครับ เราจะบอกลักษณะต่างๆ เป็นภาษาอังกฤษอย่างไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ ตัวอย่าง I am จุดจุดจุด he is he is จุดจุดจุด she is she is จุดจุดจุดแล้วก็ we are we are นะครับ ก็เหมือนโครงสร้างที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับ เช่น talkative talkative ก็คือช่างพูด talks a lot talks a lot นะครับคำศัพท์นี้ก็จะเป็นคนช่างพูดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างประโยค I am talkative I am talkative ก็จะแปลว่าฉันเป็นคนช่างพูด ต่อไปนะครับ hard worker hard worker นะครับทำงานหนัก อธิบายเพิ่มเติมก็จะเป็นสนุกกับการทำงานมากนะครับ enjoys working a lot enjoys working a lot นะครับ ไม่รู้ว่าจะ enjoy ด้วยไหมนะครับทำงานหนักเนาะ ต่อไป athletic athletic นะครับ ก็จะเป็นก็คือนักกีฬานะครับ enjoy sports ชอบเล่นกีฬานะครับ ต่อไป smart intelligent ก็จะแปลว่าฉลาด ต่อไป funny funny ตลกนะครับ enjoy jokes ชอบเรื่องตลกนะครับ แสดงว่าเป็นคนตลกก็จะเป็นคนที่ตลกนะครับ ต่อไป easy going easy going ก็คือสบายสบาย Lazy lazy ขี้เกียจ ถ้านำคำนี้ไปเติมในโครงสร้างก็จะเป็นขี้เกียจนะครับ คุณขี้เกียจ เขาขี้เกียจนะครับ ฉันขี้เกียจนั่นเองนะครับ ก็จะบอกลักษณะเป็นคนขี้เกียจ ต่อไป mean mean นะครับ แปลว่าใจร้าย คำนี้มีหลายความหมายนะครับ ในที่นี้แปลว่าใจร้าย โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคพื้นฐานภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ ที่มักเจอบ่อยใช้บ่อยนะครับในชีวิตประจำวันนะครับ อี พี นี้ก็จะพูดถึงเรื่องรูปร่างนะครับ appearance ก็จะเป็นการบอกลักษณะของคนนั่นเองนะครับ เราจะได้บอกได้ว่าคนนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ คนนี้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียว เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เรามี Super Thanks แล้วนะครับ หรือว่าปุ่มขอบคุณนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจก็สามารถที่จะกดแล้วก็ส่ง support กันได้นะครับ เราก็จะผลิตงานออกมาเรื่อยๆนะครับ